สวัสดีจ้า สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆชาวพระเครื่องทุกคนนะคะ วันนี้แม่บ้านขายพระนะคะพี่จ๋าวันนี้แม่บ้านค่ะพี่พบกันกับ EP 943 กันแล้วนะคะ ฝากพี่ๆค่ะที่เข้ามารับชมกันแล้วกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันให้แม่บ้านด้วยค่ะ ช่องทางสำหรับการติดต่อนะคะพี่ 084-9158065 ส่งฟรีมีปลายทางค่ะ ถูกใจสนใจต่อสายทักไลน์ค่ะพี่จ๋าเพิ่มเพื่อนด้วยหมายเลขโทรศัพท์นะคะพี่แอดไลน์กันเข้ามาขอรูปถ่ายเพิ่มเติมได้ค่ะ สะดวกปลายทางค่ะพี่โทรกันเข้ามาทิ้งที่อยู่ไว้เดี๋ยวแม่บ้านจัดส่งพัสดุให้ค่ะEP 943 นะคะพี่จ๋าวันนี้ก็มีพระให้พี่ได้รับชมกัน 1 ชุดนะคะพี่จ๋าวันที่ 4 กันยายน 2568 ค่ะ หมายเลขที่ 1 เป็นเหรียญจอบเล็กหลวงพ่อเงินค่ะ พ่อเงินพิมพ์จอบเล็กค่ะพี่จ๋าหมายเลข 1 ค่ะ เก่าสวยค่ะพี่จ๋าหน้าตามาชัดนะคะพี่หน้าตามามีนะมีมานะคะพี่จ๋า เหรียญจอบเล็กหลวงพ่อเงินค่ะ หมายเลขที่ 1 นะคะพี่แบ่งปันพี่ FC ที่ 600 บาทค่ะ หมายเลขที่ 2 เป็นรูปหล่อหลวงพ่อเงินค่ะพี่จ๋า พ่อเงินพิมพ์ขี้ตาหมายเลข 2 นะคะพี่รูปหล่อเก่าสวยค่ะ เก่าสวยค่ะพี่จ๋าหมายเลข 2 รูปหล่อหลวงพ่อเงินค่ะ แบ่งปันค่ะพี่จ๋าแบ่งปันอยู่ที่ 600 บาทค่ะ หมายเลข 3 เป็นรูปหล่อวัดท้ายน้ำนะคะพี่จ๋าหลวงพ่อเงินวัดท้ายน้ำค่ะ องค์นี้มาในเลี่ยมนะคะพี่จ๋าพร้อมเลี่ยมพร้อมใช้งานค่ะ รูปหล่อหลวงพ่อเงินหมายเลข 3 นะคะพี่จ๋าวัดท้ายน้ำค่ะ เนื้อเก่าสวยนะคะพี่แบ่งปันอยู่ 600 บาทค่ะ พร้อมเลี่ยมพร้อมใช้งานนะคะพี่จ๋า มีร่องรอยการอุดกิ่งดังนะคะพี่แบ่งปัน600บาทค่ะหมายเลขที่4เป็นเหรียญหลวงพ่อเกษมลำปางค่ะพี่จ๋าพ่อเกษมปี14วัด คะตึกเชียงมั่นนะคะพี่สร้างโบสถ์วัดคะตึกเชียงมั่นนะคะพี่จ๋า เหรียญหลวงพ่อเกษมค่ะปี14ค่ะ พ่อเกษมลำปางนะคะพี่2514ค่ะ แบ่งปันค่ะพี่จ๋าหมายเลข4แบ่งปัน700บาทค่ะหมายเลขที่5เป็นเหรียญแปะโรงสีรุ่นแรกนะคะพี่จ๋าแปะโรงสีปี19ค่ะ รุ่น1นะคะพี่2519นะคะพี่จ๋าแปะโรงสีค่ะ นี่ค่ะยันหลังชัดสวยค่ะพี่จ๋า แบ่งปันนะคะพี่หมายเลขที่5 700บาทค่ะหมายเลข6เป็นล็อกเก็ตแปะโรงสีรุ่นแรกนะคะพี่จ๋าอันนี้เป็นล็อกเก็ตค่ะ ล็อกเก็ตแปะโรงสีค่ะพี่จ๋า รุ่นแรกนะคะพี่หมายเลข6แบ่งปันอยู่ที่600บาทค่ะหมายเลข7เป็นเหรียญหล่อหลวงพ่อกล่อมนะคะพี่จ๋าพ่อกล่อมเก่าสวยเลยค่ะพี่เหรียญหล่อนะคะพี่จ๋า เหรียญหล่อหลวงพ่อกล่อม2470ค่ะพศลึกเก่าสวยนะคะพี่ แบ่งปันนะคะพี่จ๋าหมายเลขที่7ค่ะแบ่งปันอยู่ที่600 บาทค่ะหมายเลข8เป็นเหรียญหลวงพ่ออาจนะคะพี่จ๋าวัดเสน่หาค่ะด้านข้างข้างเลื่อยนะคะพี่จ๋า2474ค่ะเหรียญหลวงพ่ออาจวัดเสน่หาข้างเลื่อยนะคะพี่เก่าสวยหมายเลข8ค่ะ2474นะคะพี่หลวงพ่ออาจวัดเสน่หาค่ะสภาพใช้ข้างเลื่อยค่ะพี่จ๋าแบ่งปันพี่ FC นะคะพี่หลวงพ่ออาจค่ะแบ่งปันอยู่ที่700 บาทหมายเลข8ค่ะหมายเลขที่9เป็นรูปหล่อหลวงพ่อพรหมวัดขนอนเหนือค่ะพร้อมเลี่ยมพร้อมใช้งานค่ะพี่จ๋าเป็นเลี่ยมเก่าเลี่ยมใช้งานเลี่ยมโบราณนะคะพี่ข้างในนี่มองแทบไม่เห็นเนื้อหานะคะพี่จ๋าเก่าสวยค่ะพี่จ๋า พี่ FC ท่านใดถูกใจสนใจต้องการรูปถ่ายทักไลน์มานะคะพี่รูปถ่ายรูปหล่อหลวงพ่อพรหมวัดขนอนเหนือค่ะติดต่อกันเข้ามาได้เลยนะคะพี่แบ่งปันค่ะพี่จ๋าใต้ฐานมีร่องรอยนี่ค่ะมาแบบนี้นะคะพี่จ๋าเหมือนเป็นรูผงอุดหล่นออกนะคะพี่มาแบบนี้เลยค่ะแบ่งปันค่ะพี่หมายเลขที่9แบ่งปันอยู่ที่600 บาทค่ะหมายเลข10เป็นเหรียญหลวงพ่อแดงยานวิลาศค่ะพี่จ๋าพ่อแดงปี03นะคะพี่เหรียญหลวงพ่อแดงยานวิลาศค่ะเก่าสวยค่ะพี่จ๋าแบ่งปันค่ะพี่หลวงพ่อแดงหมายเลข11 700 บาทค่ะ12เป็นปิดตาเนื้อเมกะพัดค่ะพี่จ๋าด้านหลังมีรอยจานค่ะพร้อมเลี่ยมนะคะพี่จ๋ามาในเลี่ยมพร้อมใช้งานเมกะพัดเก่าสวยค่ะ พระปิดตาเนื้อเมกพัดนะคะพี่จ๋า มีร่องรอยกันจานเนื้อเก่ามากค่ะพี่องค์นี้ค่ะ แบ่งปันค่ะพี่หมายเลข11 600 บาทค่ะ12ค่ะพี่จ๋า12เป็นเหรียญหลวงปู่ดูนะคะพี่เอ้ยหลวงพ่อกลั่นค่ะพี่จ๋าหลวงพ่อกลั่นวัดพระญาตินะคะพี่ เป็นเหรียญกลมหลวงพ่อกลั่นค่ะ เก่าสวยค่ะพี่จ๋าห่วงเชื่อมหูเชื่อมหลวงพ่อกลั่นค่ะ แบ่งปันค่ะพี่หมายเลข12นะคะพี่จ๋าพ่อกลั่นห่วงเชื่อมหูเชื่อมค่ะแบ่งปันอยู่ที่700 บาทค่ะ13เป็นพระร่วงนั่งนะคะพี่จ๋าพระร่วงนั่งเนื้อชินค่ะพี่จ๋า มีคราบความเก่ามานะคะพี่นี่ค่ะ เก่าสวยค่ะพี่ แบ่งปันนะคะพี่จ๋าหมายเลข13แบ่งปันอยู่ที่600 บาทค่ะ14เป็นรูปหล่อหลวงพ่อจาดค่ะพี่จ๋าพ่อจาดนะคะพี่รูปหล่อหลวงพ่อจาดวัดบางกระเบาค่ะ แบ่งปันนะคะพี่จ๋า หลวงพ่อจาดหมายเลข14 600 บาทค่ะ15เป็นพ่อจาดเช่นกันค่ะพี่จ๋าห่วงเชื่อมหูเชื่อมนะคะพี่รูปหล่อหลวงพ่อจาดนะคะพี่จ๋า เป็นเหรียญห่วงเป็นเหรียญหลวงพ่อจาดนะคะพี่จ๋าแม่บ้านกราบขอโทษขออภัยค่ะ2484ค่ะพี่ ห่วงเชื่อมหูเชื่อมนะคะพี่จ๋า ขอบกระบอกนะคะพี่ เป็นเหรียญขอบกระบอกหมายเลข16ค่ะ หมายเลข15ค่ะพี่จ๋ากราบขอโทษขออภัยพี่ FC ค่ะ เหรียญหลวงพ่อจาดวัดบางกระเบาห่วงเชื่อมหูเชื่อมขอบกระบอกค่ะพี่ หมายเลข15แบ่งปัน700บาทค่ะ16เป็นเหรียญหลวงปู่หมุนปี43ค่ะ ปู่หมุนวัดบ้านจานนะคะพี่ อายุ105ปีหลวงปู่หมุนค่ะ หมายเลข16นะคะพี่ จังหวัดศรีสะเกษนะคะพี่จ๋าวัดบ้านจานค่ะ แบ่งปันค่ะพี่หมายเลข16แบ่งปันอยู่ที่700บาทค่ะ17เป็นเหรียญหลวงพ่อเพชรค่ะพี่จ๋าพ่อเพชรเกาะพะงันค่ะหลวงพ่อเพชรข้างเลื่อยหมายเลข17นะคะพี่ หลวงพ่อเพชรข้างเลื่อยค่ะพี่จ๋าพ่อเพชรเกาะพะงันค่ะ ห่วงเชื่อมนะคะพี่จ๋าเหรียญหลวงพ่อเพชรค่ะ พ่อเพชรหมายเลขที่17ค่ะแบ่งปันที่700บาทค่ะ18เป็นพระปิลันเนื้อผงเก่าสวยค่ะพี่ แบ่งปันนะคะพี่จ๋าปิลันหมายเลข18ค่ะแบ่งปันอยู่ที่600บาทค่ะ19เป็นเหรียญหลวงพ่อดิ่งค่ะพี่จ๋าพ่อดิ่ง2481นะคะพี่ห่วงเชื่อมหูเชื่อมค่ะ หลวงพ่อดิ่งขอบกระบอกค่ะพี่ สภาพนี้ค่ะผ่านการใช้งานนะคะพี่ แบ่งปันค่ะพี่จ๋าหมายเลข19นะคะพี่แบ่งปันพี่ FC อยู่ที่700บาทค่ะ20เป็นเหรียญพระแก้วมรกต2475ค่ะพี่ เหรียญพระแก้วมรกตนะคะพี่จ๋า ห่วงเชื่อมหูเชื่อมมาแบบเก่าทุกเหรียญค่ะพี่วันนี้ ขอบกระบอกนะคะพี่จ๋าพระแก้วมรกตขอบกระบอกเก่าสวยเลยค่ะ แบ่งปันค่ะพี่จ๋าหมายเลข20ค่ะแบ่งปันพี่ FC นะคะพี่จ๋า20 700บาทค่ะ21เป็นพระสมเด็จค่ะสมเด็จเก่าหมายเลข21ค่ะ เก่าสวยค่ะพี่จ๋าหมายเลข21แบ่งปันพี่ FC ที่600บาทค่ะ22นะคะพี่จ๋าเป็นพระสมเด็จเช่นกันค่ะ หมายเลข22นะคะพี่ แบ่งปันค่ะพี่หมายเลข 22 ค่ะ แบ่งปันพี่ FC 600 บาทค่ะ 23 เป็นสมเด็จเก่าเช่นกันค่ะพี่จ๋าเนื้อเก่าสวยหมายเลข 23 ค่ะ เก่าสวยนะคะพี่จ๋า แบ่งปันค่ะพี่ 23 แบ่งปันพี่ FC นะคะพี่จ๋าอยู่ที่600 บาทค่ะ 24 เป็นพระสมเด็จมาในกล่องนะคะพี่จ๋าเป็นกล่องแม่บ้านได้มาพร้อมกล่องแบบนี้ค่ะ เพิ่งดูนะคะพี่องค์นี้เพิ่งดูว่าด้านหลังมีตัวหนังสือเขียน พิงกับตันนะคะพิงกับตันนะพี่นะ อันนี้คือแม่บ้านได้มาแบบนี้นะคะพี่จ๋าหมายเลขที่ 24 ค่ะ ไม่แน่ใจว่าข้างหลังเขาเขียนมันแปลว่าอะไรคะพี่ พี่ๆที่ถูกใจสนใจนะคะพี่จ๋าสามารถต่อสายทักไลน์ค่ะพี่แจ้งหมายเลขกันเข้ามาค่ะ เนื้อเก่าสวยนะคะพี่จ๋านี่ค่ะพี่ แม่บ้านอ่านว่ามิงพิง มิงมอม้า กับตันนะคะพี่นี่ค่ะผิดพลาดประการใดกราบขอโทษขออภัยนะคะพี่จ๋าองค์นี้แบ่งปันที่600 บาทนะคะพี่มาในกล่องแบบนี้ค่ะ ด้านหลังกล่องก็มาแบบนี้นะคะพี่นี่ค่ะ วันนี้มีมาให้พี่ได้รับชมกันทั้งหมด 24 รายการนะคะพี่จ๋าครบแล้วนะคะพี่ฝากพี่ๆที่เข้ามารับชมกันแล้วกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันให้แม่บ้านด้วยนะคะช่องทางสำหรับการติดต่อค่ะพี่จ๋า 0849158065 ส่งฟรีมีปลายทางค่ะถูกใจสนใจติดต่อกันเข้ามาได้เลยนะคะพี่วันนี้ก็ขอจบคลิป EP 943 ไว้เพียงเท่านี้สวัสดีจ้า